หาเรื่องรองช้ำเราจะเลือกรองเท้ายังไง เวลาใส่แล้วเนี่ยมันจะตอบโจทย์เรานะ ยิ่งคนมีปัญหาเท้าแบนเนี่ยอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ ยิ่งตัวที่ณิษาโชว์อยู่ในมือนะคะ ตัวนี้ณิษาแนะนำเลยว่าเป็นรองเท้าที่ใส่ดีมาก ตอบโจทย์สำหรับคนที่เป็นรองช้ำและเท้าแบนค่ะ คนก็เท้าแบนนะคะ ข้อเท้าล้ม ทีนี้ความที่ว่าข้อเท้าล้มมันเป็นยังไง มันก็จะปวดนะคะเนี่ย มันก็จะปวดตรงตรงข้อเท้าเราค่ะพอเสร็จสับมันก็จะลามถึงหัวเข่า ลามถึงสะโพกค่ะ ตามมา บางท่านเป็นขาสั้นขายาวโดยไม่รู้ตัว รู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไรความเสื่อมของร่างกาย แล้วบางทีเนี่ยเราไปมองข้ามรองเท้า รองเท้านี่ณิษาบอกเลยว่าสำคัญมากๆเลยค่ะคุณแม่ แทนที่เราจะยื้อโดยที่หัวเข่าเราเสื่อม ใช่ไหม เราต้องชะลอเขาไว้ค่ะ รองเท้าน้องโลมาทำออกมา ตอบสำหรับใคร อันนี้หลักๆเลยค่ะ รองช้ำเท้าแบน ลดความเสื่อมของกระดูกเราค่ะคุณแม่